กล้ารอก็กันก่อน
สวัสดีครับ MU9 ครับ ก่อนกลับนะก่อนกลับ เดี๋ยวเราอัปเดตลงรถอีกครั้งหนึงนะครับ มาให้กำลังใจช่างพงนะครับ กับพี่วิลาวัน ยาวนะครับ ยาวแนว สีขาวอ่ะพี่
แมน
โอ้ตีมีหลายสีด้วยนะ
แมน
เดี๋ยวแต่มัก
สีขาวยังสะอาดตา
มันเข้ากับกระเบื้อง
แมน
สีขาวนะครับ ช่างพง กับพี่วันเนาะสีวันป่ะ
พิราวัน
พี่ราวันนะครับ ไปปาดเกือบลุงมากเลยเนาะในสีสมเนี่ย
ไม่แมนเดี๋ยว
ลุง หลักฐาน หลักฐานนะครับนี่เกือบส้มนะครับ
รองเท้าหายไปไหนใช่ไหม
โอ้นี่ไงครับ หลักฐานเห็นแล้ว
เออจริงๆด้วยอะ
โอ้โห
แมนเลย
ยอมจำนนด้วยหลักฐานนะครับ คลิปนี้
เออเราทำคอนเทนต์ได้ไหมเนี่ย
รองเท้าลุงโดนแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นนี่ รองเท้าลุง โดนปาดแล้ว
รองเท้าลุงโดนปาดแล้ว
ก็เอามาทำงานนะครับ
มาทำงาน
ไม่ดราม่านะครับ ไม่ดราม่านะ
เออ
เอามาให้ปูกระเบื้องนะครับไอยาแนว เพราะว่า คู่นี้ก็น่าจะเกษียณอายุราชการแล้ว
ใช่
นี่ครับก่อนกลับนะครับ มาให้กำลังใจช่างพงแล้วก็พี่พิราวันนะครับ เดี๋ยวใจเอ็มกับสีเมื่อละ
อ๋อวันนี้วันอาทิตย์
อาทิตย์หน้าเนอะ
ครับครับ
อันฝนตก ต้องกิน
โทรหาเลยเด้อ
เอ้ยได้เลย
สวยมากนะครับเราลง แนวยาวแล้วเป็นสีขาวเข้ากับ กระเบื้องนะครับ ไล่ปะ อ๋อช่างพงไลฟ์สดอยู่นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่างพงนะครับ กับพี่พิราวัน แล้วก็บ่าวต่อยเอาขอจากสเต็ปนั่นหน่อย
โทรศัพท์มันเป็นอะไร
เราซ้ำไม่
พี่โจ้มาให้ในของ
ขอจากสเต็ปนะต่อย
นี่อยู่ในกระเป๋านี่
อย่าเพิ่งอยากอายเขา อายเขาอยู่
เอาสองวิสองวิเอาสเต็ปแอลนะ ไปเนี่ย
เปล่าจ้าห่วย
ฝากช่องบ่าวต่อยมากกอกนะครับเดี๋ยวจะเต้นให้ดูนะครับ
ไลฟ์สดเหรอหรือว่าคลิป
คลิป
เก็บเขาหน่อย
คลิปนี้น่าจะหลายหมื่นแล้วเนี่ย
หลายหมื่นนะ
อ๋อจากน้อยนะจากน้อยนะ อ๋อต่อยต่อย
เอ้าโอ้ยคนหลายเยอะ จ้าจ้า
เอาบ่าวต่อยแล้ว
โอ้ยเลย
โอ้เกือบแต่เบิ่งที่เด็ดเนาะจุ้มเจ้าน่ะเราบ่เต้นซ้ำ
ไปปลายางเราโอเคอยู่
ต้องเอาเพลงลุงพันธุ์ขึ้นมา
เออเราเรียกบ้านเลยเสียเลย
ต่อยไม่ เสร็จเลยนะงานเนี่ย
บอกอยู่ไม่ปลายางแล้ว
เดี๋ยวเราสิเปิดอยู่เราลำโพงออกมาแล้ว นี่ครับรวมด้วยช่วยกันนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะในช่องข้าวตั้มนะคะ
พี่พอลลี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อพี่พอลลี่มาเสื้อแดงเหมือนกันนะวันนี้
วันนี้ใส่เสื้อลีอา
สวยมาก
ใครสนใจสั่งลีอาก็สั่งได้ผ่านช่องพลี Channel นะคะ
โอ้โจตาใสเลยวะกินคาราบาวเข้าไป โอ้หน้ากากนะเหตุการณ์ มันหุ่นยนต์เลยหน้ากาก
คุณทองศรีสวัสดีนะคะ
เอาเสาใส่ตัวนี้ป่ะพี่ตั้ม เสาใส่ตัวนี้ป่ะ
ใส่ตัวนี้นะเสา
อ๋อตรงนี้ให้เป็นไอ้ลอกยึดดึงลอกป่ะ
นี่ลอกดึงกลาง
คานเง่าเนี่ย
ดึงกลางครับเพราะว่ามันรับน้ำหนักไปน้ำท่วมกันเลยนะ ไม่เขาดึงเท่ากลางเขาบ่มีเหล็กตัวนี้ค้ำยันมันซอยประคองมันขึ้นกับดึงเท่าขึ้นเท่ากลางนะ
ครับ
มันก็ให้มัน
เอาเหล็กนี่ประคองเนาะ
ให้มันเอ็นมันสีเอ็นกลางพวกนะมันจะดึงเท่ากลางมัน
ครับ
จุ่มนี่ก็มันมีน้ำหนักด้วยนะ ว่าเขาก็เอาเหล็กตัวนี้ช่วยพร้อม
ครับ ทางตามกำลังถอดกล้องนะครับ
วันนี้รักมะละกอเด้อ
ไม่กระดานทั้งหมดอันนี้จ้ะ
นะคะรื้อลงจอดรถคันเก่านะคะเพราะว่ามันเตี้ยเนาะ เขา ไฟแนนซ์อนุมัติแล้วนะคะ คันใหม่มานะคะ ทุกอย่างผ่านหมดนะคะเหลือแต่ลงจอดรถไม่ผ่านนะคะเราต้องทำ
ต้องจอดรถบ่ผ่าน
ผ่านวันนี้แหละผ่านวันนี้ วันนี้ได้ถ่ายรูปส่งแน่นอนครับ
ลงจอดรถไม่ผ่านก็เลยต้องทำใหม่นะคะ
บ้านเลขที่เขาจะ ต้องระบุชัดเจนนะบ้านเลขที่
รถตู้นี่เขาดูลงจอดรถด้วยใช่ไหม
ดูครับ
ผมเพิ่งรู้เนี่ย
เขามีสเปคให้ด้วย
ผมเพิ่งรู้เนี่ย
ต้องสูงเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
นึกว่าเราจะออกก็ออกไม่ได้ใช่ไหม
มันแล้วก็
กฎหมายบังคับหลายอย่าง
มีอะไรแบบ
เพิ่งรู้นะ
ตาสตรีมั้งป้า
ขนส่งอะ
ของขนส่งเนาะกฎหมายของขนส่ง
เออ อ๋อ
ข้อระเบียบข้อบังคับ
อ
ระเบียบื
ม
นี่นะครับ
ต้องทำหลังที่จอด
ไม่ใช่ว่าจะออกก็ออกได้นะครับรถธรรมดา
เนาะ
ออกยากเดี๋ยวนี้รถตู้อะ
ทุกวันนี้ ไม่เหมือนรถกระบะนะครับ
ใช่ใช่ไม่เหมือนรถส่วนบุคคลนะ
รถกระบะอ อกง่ายอยู่กระบะออกง่ายกว่ารถตู้
อืม อ๋อ รถตู้นี่ต้องดูที่จอดอีกนะคะ อืม
ใบขับขี่ปกติขับได้ไหมครับลุงหรือว่าต้องไปขอใหม่ครับ
ป้ายฟ้าส่วนบุคคลใช้ได้ มันต้องดูที่ใบขับขี่พี่อะ
อืม
ใบขับขี่พี่มีรูปรถอะไรบ้างนะ ถ้าไม่มีรูปรถตู้พี่ก็ขับไม่ได้
โอ้
แต่ใบขับขี่ทั่วไปที่เป็นรถกระบะมีรถตู้ด้วยมีเก๋งมีกระบะมีรถตู้ แต่ถ้าเป็นประเภทสองที่เขาไปนั่นกันที่เป็นรถสาธารณะมันก็จะมีรถพ่วงรถหกล้ออะไรไปต่อไปเป็นรถขนาดใหญ่ขึ้นมา
แสดงว่าของลุงพลมีตัวรถตู้แล้ว
มีสามอย่าง กระบะรถเก๋งรถตู้ ไม่เหมือนกันต้องดูข้างหลังเด้อ ดูใบขับขี่ข้างหลังเด้อ ถ้ามีรถตู้ขับได้แต่ต้องเป็นป้ายสีฟ้า กระบะจะเป็นสีเขียวอย่างนี้
ไม่แน่ใจเราก็ไปสอบใหม่ก็ได้พอสอบก็ได้
อืม
นั่นแหละสอบตัวนั้นแหละ
รับทรัพย์รับเงิน
อืมนี่คือเรื่องนี่เนาะ
เห็นความรู้เกี่ยวกับใบขับขี่เนาะ
นึกว่ารถ ได้ใบขับขี่ปุ๊บ ขับได้หมดทุกรถทุกคัน
ใครจะออกรถตู้นะต้องมีโรงจอดรถเด้
เออแล้วก็มีโรงจอดรถ
ต้องต่อเติมใหม่จะไป
ไม่มันจะมี
จอดตามสารวัตรไม่ได้นะครับ
มันจะมีสเปคของมันอยู่ว่าต้องสูงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมั้ง
จะไปจอดที่ไหน โอ
ไปฝาก้วัดว่าได้เด้อไปออกรถตู้นะ
ไปจอดเดินวัดบ่ได้เด้
เออ หมูพานเด้อบ่
ฝากหลวงพ่อไป
ต้องมีบ้านเลขที่มีอะไรชัดเจน
อันนี้เขาก็มาแล้วทีแรกเขามาแล้ว
เขามาดูแล้วเนาะ
เขามาเขาก็ถ่าย ตรงนู้นตรงนี้ก็มันมีรถจอดอยู่แต่ว่าความสูงยังไม่ได้
อ๋อวันที่มา วันที่ พนักงานมาเซ็นสัญญาใช่ไหมอ๋อ
ครับ
อืม
พนักงานขายมาเซ็นสัญญานะ
อืม
แล้วก็มาดูที่จอด
อืม
ดูว่ามีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งหรือไม่
อืม
ประมาณนี้เนาะ
พอดีผมเห็นมันมีอยู่ช่อง หนึ่งมันบอกว่าอะไร YouTube เนี่ยมั้ย บอกว่าไฟแนนซ์ หน้าอย่างผมเนี่ยไฟแนนซ์เขาไม่ผ่าน
อืม
รถอีซูก็ผ่านครับ
ผ่านแล้ว
อ่า
ผ่านแต่ว่าเขาไม่มีรถครับ
อ่า
เขาไม่มีรถ
ลุงเลย cancel
ผลิตรถตามสเปคไม่ได้
ครับ ผมรอรถมา3 เดือนแล้วครับ
อืม
ผ่านทั้งสองนะครับ
รถผ่านตั้งแต่เดินเข้าอีซูแล้วครับ
อืม
ครับพอเหยียบอีซูปุ๊บอีซูบอกผ่านครับ
อืม
โอ้ก้าวแรกเลยใช่ไหม <laughs> ก้าวแรกก็ไปแบบผ่านเลย
ครับ ก้าวแรกผ่านเลยครับ
อ๋อผ่านเลยเหรอ
นะครับใคร
สุดยอด
อ๋อไม่มีที่กั้นเหรอคะ
แต่
ฝ่าผ่านไหม
อะ
ที่กั้นไม่มีใช่ไหมถึงผ่าน
ได้โปรโมทพร้อมเนาะ
ไม่เขา
ถ้าลุงครับนะ
เห็นช่องมาดามลาเต้นะช่องมาดามลาเต้หรือช่องอะไรช่องแฉตีเขาเอามาทำให้ดูเขาเลยรู้อ๋อ ความคิดคนเรามันก็มีหลายมาตรฐานเนาะ
ครับก็ รู้ไม่จริงครับรู้ไม่จริง
รู้ไม่จริงครับ
อืม
ครับ
แถไปเรื่อยครับ
แต่อยากพูด
อ๋อ
อยากพูด เขาบอกว่าเขาจะไปดู รถอะไร รถ Mercedes-Benz รถBMW
อืม
ไปดู Ferrari ไปดูอะไร
อืม
อาเต้เต้อะไรนั่นแหละเขาบอกถ้าเป็นเขาเขาไปดูได้คอนเทนต์เขาบอก
อืม
ดูหน้าตาแล้ว ไฟแนนซ์ไม่ผ่าน
อืม
สงสัยถ้าให้ผ่านแล้วสงสัยก็คงโดนยึดว่างั้นนะ
โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะ
อืม
ไม่รู้บางทีมันรู้ไม่จริง
สวัสดีครับ